ฟินเลยฟินเลยครับ <laughs> เขาก็เข้ามาดูเนอะเราเล่นเกมกัน ขอบคุณทุกคนที่ เหมือนน่าจะไม่มีอะไรทำนะครับก็เลยเข้ามานั่งดูเรา
ตี 3 นั่งดูเด็กเล่นเกม
สองคนเล่นเกมกัน จริงๆก็แล้วมันเป็น account ที่เป็น account ใหม่ด้วย
แต่เขาอะไรก็ไม่รู้ด้วยเอาจริง
<laughs> เขาเล่นเกม
งงมากเลย
อุ้ย
ชื่อเหมือนเราเลย
ใช่เหรอ LGBT เหรอ HGTV โอ้ยเริ่มมาเวล3เลยเหรอเฟี้ยวอ่ะผมชอบนะ
อืม อืม
แล้วก็ผมเอา skill up skill อันไหนดีวะ อันนี้แล้วกัน
ทุกคนแบบนี้เราจะไปไหนกันดีอะกลางหมดเหรอ
ไม่ใช่เราก็ไปแยกตามตำแหน่งของตัวเองดิคุณ
ผมเป็น carry อะ
โอเค ผมเป็นเอามังกา jungle
เออผมเล่น carry
jungle โหด เออทำไมเขารวมกลางวะเขาเล่นอย่างนี้อ่ะจริงๆแล้วเขารวมกลางกันเลยเหรอ
หืม เหรอไม่มั้งเนี่ยกูเล่น
ไม่รู้ผมว่าเขาจำผิดนะ
carry
คุณต้องการ backup เร็วไปไหมครับ เดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวกำลังรีบๆฟาร์มแล้วก็รีบๆไปหานะครับ
โอ้ยผมกำลังไปช่วยคุณแล้วคุณอะไรเนี่ยฟอนต์ซ่าซ่าเหรอ นี่คุณคนนี้จะตายแล้วคุณลูเมียตัวนี้โอ้ยผมโดนแหลกเลยตอนเนี้ยอ้อย
คุณจะตาย
ไม่ตายเราผมโหดโหดโหดเกินระดับนี้
จริงจริงคุณเฟี้ยวมากเลย เดี๋ยวผมขอฟาร์มก่อนอีกนิดนึง เอ้ยคุณลูเมียมันจะทำร้ายผมโอ้ยแบตผมจะหมด <laughs> ผมทำร้ายตัวเองคุณมีคนช่วยผมตีอยู่ตรงนี้ใคร
เอ้ยเอ้ย
ช่วยผมตี
รู้จะชกหน้าตัวเอง
ออกไปไม่ใช่ผมไม่ได้ชกนะ
กูอย่าชกหน้ามึง
โอ้ยอย่า ไอ้จีอยากกินตีนกู <laughs> โอ้โทษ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 เดินติด ทุกคนมองเห็นหน้าจอไหม ทำไงให้เห็นดิโอเคน่าจะตรงนี้ เอาเลยเอาเลยเอาเลย คุณจีไหวปะเนี่ยตรงเนี้ย
โอ้ยสบายเลยกูอยู่ล่างเนี่ย
เขาออกมาปะล่ะ
เขาไม่ออกหรอก
คุณล่อดิคุณล่อเข้ามา
ผมเดินเข้าป้อมเลย
เออทำไมคุณไม่เอาปิดป้อมมาถ้าปิดป้อมคนหนึ่งนี่ฟินๆเลยนะ
ใครก็ได้มาปิดป้อมไว้บ้าง
อ๋อ
คุณบอกโลมนี่ใครเล่นโลมมา
ไอ้นี่ไงคุณเนี้ยคุณฟอซ่าเนี่ย ฟอซ่าเขาเป็น roam
เป็นโลมอ่ะ
เนี่ยดูเขาเดินไปเดินมา
ถามเขายังถามเขายัง
ผมว่าเขาเป็น roam ไม่ผมตัดสินใจให้เขาเลย
อ๋อแล้วมึงเป็นไร
ผมเป็นบุผมเนี่ยนะผมจะเป็นใครอ่ะเฮ้ยคุณเขาจะตายเนี่ยคุณ
ไม่ตายหรอกเป็นไปไม่ได้
มันตายมันตายมันตาย
โอ้ย
มันไม่มันก็เราเนี่ยคุณอะไรเนี่ย
โอ้ยโคตรแรงเลยเวนโอ้ยอะไรเนี่ยทำไมนะโอ้ย
คุณอะไรเนี่ย คุณอะไรเนี่ย คุณอะไรเนี่ยอะไรครับเนี่ยซึมเอ้ยคุณกด
โอ้ยแล้ววัวโอ้โห
ulti ดิคุณกด ulti
โอ้โหไม่มีมานาโว้ย
โอ้ what the fuck ผมตายคนแรกปะเนี่ย
โอ้โหโอ้โหหมดนะเนี่ยหมดปะเนี่ย
คุณ ulti เราแรงคุณ ulti เราแรงมังก้าเราแรง
หมดปะเนี่ยคุณฟอนโคตรโหดเลย
ulti เราอะ
เออจริงหูยเละ double kill ว่ะ
นี่โคตรเฟี้ยวใครเนี่ย
กู
เฟี้ยวว่ะ
เฟี้ยวเหรอ
กูเนี่ยเฟี้ยวอะไรวะ
อะไรวะ
<laughs> พูดพร้อมกันด้วย
โอ้ยคนนี้ออกสื่อไม่ได้
โอ้ยน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวดีนิ้วกูอยู่
เออบังไว้บังไว้
ทุกคนคนพวกนี้ไม่สุภาพเลยอะครับแบบโอ้ยโอ้ยโทษโทษโอ้ยโอ้ยต้องฟาร์มไปปิดคำพูดเขาไปด้วย
โอ้ยโอ้ย <laughs> หมดแล้วหมดแล้วเข้าไปแล้ว
สรุปคือเขาก็เป็นคนดูเราเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
เรานัดกัน5 คนกดมาเจอเรา
อ๋อ
<laughs> ใจร้ายมากเลยนะงั้นอ่ะเหมือนเห็นว่าเราหาห้องไม่ได้ไง
อ๋อก็เลยช่วย
ก็เลยมาเลยงั้นมึงมาเลย
จริงๆมีอีกไลฟ์หนึ่งนะ
<laughs> ที่ทำเหมือนกันเป็นทีมเมต้า
ใช่เกมวิดกิฟ
เอ้ยคนนี้คุณโอ้โหคนนี้แหลมมากเลยคนเนี้ยคนที่อยู่ตรงกลางเนี่ยยังไงก็ไม่รอดผมวางดักด้วยอะแล้วพันอุ้ย
อุ้ยพันธุแตกเหรอ
ใช่ใช่พันผู้แตกเลยเนี่ยผมทำอะไรเขาไม่ได้เลยอะงงมาก
คุณผมอยากได้บูคุณมีบูปะใครเอาบูไป
ผมป่าผมต้องเอาบูดิ
เฮ้ยรู้แล้วนะว่าอยากได้ป่าอยากได้บูไอเวน
เอ้ยเดี๋ยวผมลงไปเดี๋ยวผมลงไปช่วยคุณไหวปะน่ะไหวอยู่
มึงไปใส่เสื้อก่อนไปบูม
ได้ ไอ้จีนน้องจะถอดกางเกงทำไมเนี่ย
อ่าจะไปเยี่ยวอะไรวะ
อ๋อเอ้ยไม่ได้อ๋อดีนะอันนี้มันเป็นอินสตาเป็นไลฟ์ของเกมเมอร์
ใช่ใช่อันนี้แค่แบบเกมนี้
เป็นไลฟ์ของเกมเมอร์ yeah
อุ้ย คุณผมโดนโอ้โห
like that โอ้ยคุณไหวผมมาแล้วเนี่ยเฮือ
สบายเลยอันนี้ slow ดิโอ้โหทำไมไม่ slow วะ
เอ้ยเนี่ยคุณเอาตัวนี้ดิตัวละโอ้ยมาท้าตัวคุ
เอาตัวไหนเนี่ย หน้ามันเหมือนกันหมดเลยโอ้ยแป๊บนึงหน้ามันเหมือนกัน
ณมาได้อะไรเนี่ย หน้าตามันเหมือนกันมันน่ากลัวไอ้แล้วคนอื่นไปไหนเนี่ยไอ
โอ้ยมันน่ากลัวเก่งนักแบบอ๋อ้เก่งนักแบบ
อะไรเนี่ย
โอ้ยโอ้ยยากจัดเลยตอนนี้
โอ้ยคุณฟอซ่าอย่าตาย
โอ้ยคุณโอ้ผมเละผมแหลกแล้วโอ้
คุณฟอซ่า คุณไหวคุณไหวคุณไหว
ป่วยก็แย่แล้วไอเวนไม่ไหวแล้วเว้ย
เอ้ยไหวเนี่ย
โอ้โหนี่มันต้องตายหมดเลยปะเนี่ย เฮ้ยมันเก็บหมดเลยนะตอนเนี้ย
เราได้เนี่ยเราได้เนี่ย
เนี่ยเก็บหมดเลย
ซึมแตกหนึ่งโอ้ยไม่ดอกมัน flicker อะ
โอ้โหไม่ถึงวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนิดเดียวนิดเดียว
<coughs> เจ็บคอขอโทษครับที่ไอเจ็บคอจริง พูดไม่หยุดเลย
โอ้โหเละปะเนี่ย
เอ้ยตายเนี่ยติดพิษเอ้ยคนนี้ติดพิษเหมือนกันคนที่อยู่ในเนี้ย
แตกเลยนะ อย่างนี้โอ้โหแตกแล้วเนี่ย
รอดก็ยากรอดยากมึงจริงๆอ่ะกูฮิวได้มึงให้มึงได้ด้วยเลย
เออได้เออโอ้โหโคตรเก่งเลยเนี้ย
ไอ้ท่าของเราอ่ะ นี่คุณคนนี้ไม่รอดหรอก
เออมันไม่รอดหรอกจริง
โอ้ย จอกูเลยว่ะเมื่อกี้เล่นเพลิน เจ็บคออ่ะ มังก้ามังก้าเอ้ยไม่ใช่มังก้าเอามังกร
กูมังกา
กูก็มังก้า
อะไรรู้
เอ้ยมึงเจ็บคออ่ะช่วยด้วย
กูมังกามึงใคร
กูมึงใครเพื่อนกูมา ช่วยด้วยครับทุกคนเจ็บคอมากเลยพรุ่งนี้น่าจะไม่มีเสียง punish yeah เอ้ยนี่ใครเป็นคนได้มังกรอ่ะมึงปะเมื่อกี้มันขึ้นมังก้า
นี่วางไม่ลง ฮะ ไม่รู้
ไม่รู้กูไม่รู้ว่าใครได้ใครตีได้โอ้ยอะไรเนี่ยช่วยด้วยอ๋อโอ้บายฟักโท
ก็มังกาก็ อะไรนะอะไรนะ
ษโทษ ลั่นลั่นลั่น
อะไรนะ มันขาไม่เว้น
ขับเขาโกงแกเขากบเขากบ
โอ้ไม่เลย
โอ้ไม้พิรมพรนะจะพูดอย่างนี้
ฟินเลย
จริงๆชอบ
มึงเปิดเสียงนี่เครื่องมึงต้องเปิดเสียงเครื่องกูต้องปิด
โอเค วายทำไมต้องเครื่องกูแบตกูจะหมดเอ้ยเนี่ยพวกนี้โอ้โหแตกหมดนะครับผมไม่อนุญาตให้คุณรอดไปได้สักคนเลยโทษที
กำลังไป
นี่ยู นี่ขึ้นว่าผมคิวนะ
เหรอรู้ได้ไง
ใช่ใช่ใช่มันขึ้นว่ายูมันพูดว่ายู
โอ้โห
วัดแบบ ใครวะ
โอ้
มึงเหรอ คุณไหวคุณไหวเดี๋ยวผมฮิวให้
สบายเลยเนี่ยโอ้โหไม่มีทางตายอยู่แล้วป้าถ้าเจอซัพโหดขนาดนี้
เนี่ย อุ้ย จริง เราฮิวกันขนาดนี้
จริงโอ้โหจะตายได้ไงโอ้โหมึงอะตายคนแรกเลยเวนบายบายบาย
ไม่กูตีป้อมกูตีป้อมกูตีป้อม
เฮ้ยกูฮิวมึงกูฮิวมึงกูฮิวมึง
อุ้ย มึงช่วยเพื่อนดิมันฮิวกันได้
เอ้ยฮิวเอาดิไม่ต้องกลับบ้านเราฮิวกันไปฮิวมามานาหมด
เนี่ยฮิวกันไปอยู่ตรงนี้แหละ
มานาหมดแล้วเวน
โอ้ยแล้วมายืนด้วยกันอติลง5-6อัน
โอ้โห เอาโดน
เฮ้ยคนนี้แหละมาก
เฮ้ยวันนี้คุณฟิกเกอร์มาเหรอคุณแตกเนี่ยโอ้โห
แตกเนี่ยคนเนี้ยหัวแตกเรียบร้อยเรียบร้อย legendary legendary legendary
ผมเอาติมานึกว่าทันเดอร์ไอเวน เอ้ยขีบเข้าแล้วคุณเข้าว่า
เฮ้ยหมาก้าไม่โคตรโกงเลยว่ะ
เอ้ยเอาโอ้โหจริงนี่ทางชนะได้ใช่ปะ เฮ้ยป้อมตีผมป้อมตีผม
ไม่ผมตีแต่ป้อมเนี่ยคุณไม่เห็นหรอผมกด
ไม่ใช่ป้อมตีผมไง
เรื่องของคุณเรื่องของคุณเอ้ยคุณ
เอ้ยคนเดียวโหแหลมขนาดนี้จอดโอ้โห
โอ้ยโบ โบเยี่ยมโอลี่ โอลี่โอลี่โอลี่
โอ้ยคุณผมเข้าแปะโอ้โห้ยืนรวม
โอ ยโอ้โห
โอ้โหยืนรวม
สองดอกสองดอก เต็มหน้าเลย
คุณบูเดี๋ยวผมจะไปบูบ้านมันก่อน
อะไร นี่ตรงนี้ผมก็ทำ damage ได้นี่แอบมายืนดูแอบมายืนดูหรอ แอบมายืนดูหรอนางแบบ
นี่ผมได้บูบ้านมาแล้วคุณโคตรโหดอันนี้
ผมตีป้อมผมตีป้อมฟิน โอ้ยนี่ก็ตันเก่ง <laughs> เหนื่อยแล้วนะ ไปครับทุกคนเราต้องไหวกันอยู่แล้วเพราะเราเป็นทีมเวิร์กที่ดีโอ้ยทุกคนช่วยผมหน่อยเฮือไหวไหวยังมีฮิวได้อีกมีพนิษ
เฮ้ยก็เรามาช่วยแล้วก็เรามาช่วยแล้ว
เฮือเคียว คุณรู้ไหมว่าทีมเราที่ตาย2คนนะเป็นใคร ผมทั้ง2คนเลย
จริง
<laughs> ใช่
เหรอ
ผมเป็นคนเดียวในทีม
มึงตายสองเลยไอเวนไอเฮียโคตรกาก
ที่ตาย 2 มาก้าที่ตัวเมนผมเลยนะทำไมคุณว่าผมเนี่ย
โอ้ย คุณออกกลางออกกลางออกกลางยาวเลยพวก ไปครับขำๆไปโอ้โหยิงป้องแล้วจังหวะนี้ไม่ได้แล้วว่าโอ้ยมาขนาดนี้แหลมตายตายไอ้โหไอ้ตัวแดงไอ้ตัวแดงเป็นหัวหน้าไอ้ตัวแดงเป็นหัวหน้า
เอ้ยผมลืมถ่ายทอดสดไอตัวแรกเป็นหัวหน้าเหรอ
เอ้ยตัวแดงวางเป็นหัวหน้า
โอ้ยยอมไม่ได้ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยคลิปไม่เข้ารอคลิปก่อนยืนรออ้าววาร์ปโชว์เลยตอนนี้ โอ้ยจะตายขนาดนั้นวาร์ปโชว์
นี่เราต้องผมต้องถ่ายทอดสดให้พวกคนดูไปดูไปด้วยแล้วผมก็ต้องเดินไปด้วยเนี่ย
เอ้ยสบายชิวๆเลยอันนี้จังหวะจริงๆโอ้โหตายขนาดนั้นน่ะไอ้
ลำบากลำบาก มาแล้ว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 กำลังไปกำลังไป
ทุกคนช่วยกันดีแล้วก็แบบโอ้ยทุก
I'm coming dude I'm coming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  ไหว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 
คน โอ้ยมันดูเรื่องกูเอ้ยหิวกันไปหิวกันมาทุกคนหิวกันไปหิวกันมา
ไหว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 ผมมาผมห้าวจัดเลยผมห้าวจัดผมห้าวจัด
ทุกคนไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับทุกคนหิวกันไปหิวกันมาทุกคน
ทุกคนผมเจ็บคอทุกคน
โอ้ยผมไม่พอแล้วเนี่ย
โอ้ยผมเจ็บคอ
เป็นการเล่นเกมที่ทรมานที่สุดในโลก
เจ็บคอ
โอ้ย
ทุกคนยืนห่างๆกันหน่อยมันเจ็บ
อุ้ยต้องฟาดแล้วจังหวะนี้
อะไรกันครับเนี่ยท่านผู้ชม คีหมดอีกแล้วแล้วเราไม่ตีป้อมกันเลยล่ะป้อมข้างๆอะไรเงี้ย
เออโอ้โหงงแน่
อ้าวแหลมเนี่ย
เอาแหลมตายที่ตายตายโอ้โหโอ้โหช็อตช็อต
โบ โบโบ โบ
ช็อตหน้าโอ้โหโอ้โหไม่ได้ขยับเลยมั้งแก๊งอะไรเนี่ยตัวตลกอ่ะ
ฮิวเราฮิวกันเข้าไปฮิวไปด้วยตีป้อมไปด้วยชิวๆ
เออป้อมตีกูอยู่โอ้กูตายอะไรจังหวะเนี้ย มีทางรอดได้
กูไปยืนตรงนี้เลยกูยืนค้ำหน้าให้แล้วกดเอ้ยแล้วกูโดนป้อมตีอ้ายกูโดนป้อมตีกูโดนป้อมตี
เออกูเป็นเอ้ย โอ้ยกูเป็นสิงโตกูเป็นสิงโต กูเป็นสิงโตกูจะเข้าหน้าพี่มันตัวแดงตัวแดงต้องตายกูไอ้ ฟาดโอ้ยตายหมดตายหมดโอ้โหโอ้โหเละเละป้อมตีผมคุณป้อมตีผม
เอ้ย ซึม
คุณป้อมตีผม
เอ้ยคุณโอ้โหมันฮิวได้ไงโอ้โห
โอ้โห
ฟิน
โคตรเก่ง
บูมจอดับมาจะขำให้ อ๋อเห็นแบตแล้วใช่ไหมครับ โอ้เจ็บคอมัน
ก็จบละวันนี้ประมาณนี้ครับเพราะว่า
ใช่ครับ วันนี้สำหรับวันนี้
นี่
โอ้ยปวดหลังอ่ะ
ไงผมได้
ปวดหลัง
MVP ครับทุกคน
คุณจะอวดดิ
ผมได้ MVP
โอ้ยปวดหลัง
มึงสลับกับกล้องหน้าแล้วนะ
เฮ้ย
ไม่ได้
จะกลับบัตรแล้ว
ก็ประมาณนี้ครับ
ก็สวัสดีก็ไม่ใช่สวัสดีดิก็ขอบคุณทุกคนนะครับเอ้ย คุณ MVP เหรอใช่เหรอ
เออผม MVP
อ๋อเฟี้ยวอ่ะ
คะแนนผมแบบนำโดดๆเลย
อันนี้คุณชุดแดงตัวเดียวนี่คุณเป็นอย่างนี้ปะแกนนำเลยปะ
เออแน่นอนดิ
เฟี้ยวอ่ะ
ก็
ไหนคุณโอ้โหโหดจังอ่ะ ไม่เดี๋ยวจะให้ดู
ประมาณนี้ครับ ก็ฝันดีครับทุกคนใครนอนก็ฝันดีครับใครยังไม่นอนก็ไม่ต้องนอนหรอกครับเนาะ
ใช่ครับเพราะว่าถ้าไม่นอนเอ้ยคุณไหนคุณทำเป็นผักเดี๋ยวผมก็ชกได้หรอกเดี๋ยวผมพลิกกล้องนะ
ไอ้ยกูขอแล้วนะ
ก็ไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตาม IG นี้นะครับก็
ครับผมก็เดี๋ยวมันจะมีเล่นเกมเรื่อยๆครับ Instagram นี้
อาจจะมีเกมอย่างอื่นที่ไม่ใช่เกมแค่เกมนี้
ใช่ Overwatch อะไรพวกเนี้ย
โหอันนั้นน่าจะเยอะไปนิดนึง
ก็แบบพวกเกมบาบาบาที่เราจะเล่นกันเกมนู้นเกมนี้เพราะช่วงเนี้ยเรากักตัวใช่ป่ะแล้วเราเล่นเกมกันบ่อย
ใช่ ใช่ อือฮึ
ก็เลยแบบเอาไปเล่นเกมแล้วกันเพราะมันจะได้ทุกคนครับรบกวนไม่ปนกับ แท็ก TG แท็กอิลลี่บูมแท็กเอจีซ่าอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่า
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวมันลกกันไปหน่อยมันจะดูปนไปหน่อยเพราะว่ามันจะเป็นเกมไงก็ให้แบบอยู่แค่ในเกมนะครับ
เดี๋ยวมันลก ใช่ลกเลยพูดตามตรง ใช่เผื่อคนอยากแบบมาดูที่แท็กของ CFG แล้วแบบมาเจอเกมอะไรอย่างงี้เขาอาจจะแบบ
ใช่มันจะงงนิดนึงเนาะก็ถ้าใครลงไป CFG ก็ไม่ลง CFG นะครับเอาเป็นแค่ในเกม with SG SG อะไรวะ
LGBT
LGBT นะครับ
ใช่ครับ
ก็ตามนั้นนะครับ
โอ้ยน่ารักมากเลยนี่เลื่อนมาดูในเย็นที่บุ๋มก็ไม่มีแต่ต้องลองไปดูที่ <laughs> SG ซ่า007ก็ไม่มี
โอเคนะครับ
ว้าวขอบคุณครับ
โอเคเนาะก็เดี๋ยวอาจจะมีเกมหลายๆเกมมานั่งเล่นครับแล้วก็ อาจจะมานั่งเล่นเกมกัน4คนแล้วก็รอบนี้มันอาจจะยากหน่อยเพราะว่ามันเป็นแบบ ถ่ายโทรศัพท์ใช่ไหมเดี๋ยววันหลังๆอาจจะแบบเอาเป็นแบบไลฟ์อินสตาแกรมคอมแล้วก็ตั้งกล้องแล้วแบบให้4คนเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่ใช่
ก็จะได้ง่ายกว่าแต่ก็เป็น
ให้ทุกคนแบบเห็นกิจกรรมของพวกเรา
ใช่ใช่แต่ก็เป็นอินสตาแกรมไว้เล่นเกมโดยเฉพาะนะครับก็แบบเดี๋ยวลงรูปพวกแบบเกมสกอร์ชนะอะไรพวกนั้นแหละเป็น
อือฮึ
feel นั้นก็ไม่มีอะไรก็
<laughs> ก็ขี้อวดนะครับ
เป็น feel นั้นแหละธรรมดาไป
ก็แค่โชว์ความสามารถนะครับไม่ได้เป็นไร
ก็เนี่ยเดี๋ยวถ่ายลงเลยว่าชนะตลอดอะไรเงี้ย ก็ประมาณนั้นครับทุกคนสวัสดีครับ
ครับวันนี้นะครับ
เกมเศรษฐีเดี๋ยวก็คงเล่นด้วย
ใช
เพราะเกม่เศรษฐีติดมาก
อุ้ย ใช่ใช่ใช่ได้ได้ได้สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายครับเจอกัน
โอเคครับสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ